ค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์บ้านและที่อยู่อาศัยปี 2566 บางท่านก็บอกว่าถูกลงมา 50% บางท่านก็บอกว่าแพงขึ้นมาเป็นร้อยเท่า สรุปยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาพิจารณาพร้อมกันดังนี้นะคะ โดยทั่วไปแล้วค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์บ้านและที่อยู่อาศัย หรือเรียกสั้นๆ โดยทั่วไปว่าค่าโอน ปกติอยู่ที่อัตรา 2% จากราคาซื้อขายหรือราคาประเมินอย่างใดอย่างหนึ่งที่สูงกว่า และปีนี้รัฐบาลได้ปรับลดค่าโอนจาก 2% เหลือ 1% จึงทำให้บางท่านที่บอกว่าค่าโอนปีนี้ถูกลงมา 50% นั่นแสดงว่าท่านได้เปรียบเทียบค่าโอนปีนี้คือ 1% กับอัตราปกติคือ 2% หรือจากค่าโอนล้านละ 20,000 ลดเหลือล้านละ 10,000 เป็นต้น และบางท่านบอกว่าค่าโอนปีนี้สูงขึ้นมาเป็นร้อยเท่า นั่นก็ถูกของท่านเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าท่านเอาอัตราค่าโอนปีนี้ก็คือ 1% เปรียบเทียบกับค่าโอนปีที่แล้วคือ 0.01% ซึ่งปีที่แล้วรัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือปรับลด LTV 100% พร้อมทั้งลดอัตราค่าโอนจาก 2% เหลือ 0.01% หรือจากล้านละ 20,000 ลดเหลือล้านละ 100 ทราบอย่างนี้แล้ว คุณคิดว่าค่าโอนปีนี้ถูกหรือแพงช่วยกันคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะคะ จากครูกุ๊กไก่สอนเช่าคอนโดเงินล้านสายเสกค่ะ